สวัสดีจ้าแม่ปอเองนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 นะ เราออกเดินทางจากบ้านออกไปตั้งแต่ 6 โมงนะคะ มุ่งตรงไปสู่ ตอนนี้อยู่ลาดกระบังนะคะ แม่ปอกำลังหิวข้าวมากค่ะเลยมองข้างทางว่าจะซื้อไก่หรือหมูย่างดีนะคะ <laughs> แล้วเหลือบไปเห็นนี่ค่ะทุกคน ร้านสุกี้ดาราลาลาค่ะทุกคน บุฟเฟ่ต์219 บาทแล้วกันนะ <laughs> จำไม่ได้อะทุกคน แล้วก็ข้างทางนี้ก็จะเป็นหมูย่างไก่ย่างนะคะ หิวมาก ตาลายมาก บอกพ่อจอดสักทีเถอะอยากกินค่ะ ไม่รู้จะจอดให้ตั้งแต่ตอนไหนเลยค่ะทุกคน ผ่านร้านของกินตั้งเยอะไม่ยอมจอดให้สักทีค่ะทุกคน โอ้ยมองเห็นรถกับข้าวก็น่ากินไปหมดเลยค่ะ ว่าจะดึงมาสักอันนึงก็อ๋อรถขยะก็น่ากิน โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ก็ถึงไหนแล้วล่ะทุกคนนี่ถึงตึกเลดแล้วค่ะ เลดไม่ใช่เลดบูนะคะ เลดเฉยๆค่ะทุกคน เรากำลังมุ่งหน้าไปอยู่ที่กรุงเทพไม่ใช่อยู่ค่ะ ไปกรุงเทพกันนะคะทุกคน ทริปนี้เป็นทริปของคุณพ่อนะคะ ไม่ใช่ทริปของแม่นะ สองข้างทางก็จะเป็นตึกรางบ้านช่องใหญ่โตมโหฬารเลยแควทุกคนเฮ้ย มันแตกต่างจากบ้านเรามากเลยค่ะ เมืองหลวงอันศรีวิไลนะคะ ดูสิคะตึกสูงเสียดฟ้าเลยค่ะ ตึกแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน บ้านเราไม่มีตึกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือตึกอะไรคะทุกคน ตึกงองูหรือเปล่า โอ้โห อันนี้คือคอนโดละค่ะทุกคน เขาบอกคอนโดนะ คอนโดก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน อยากอยู่บ้างนะ แต่น่าจะแพงเหลือเกินค่ะ แม่คงไม่มีปัญญาอยู่นะคะ ตอนนี้พ่อบอลก็พามาถึงไหนแล้วคะเนี่ย โอ้โห ถึงไหนนะคะ ท่าทางจะเป็นตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ แฟลตเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปสู่อนุสาวรีย์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็มุ่งตรงไปที่ไหนเอ่ยนี่ดูไปก่อนค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังบูรณะกันอยู่นะคะ บูรณะมานานแล้วแหละ แต่ว่าถ่ายให้ดูไปก่อนค่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะถึงไหนแล้วคะ ป้ายก็เร็วเหลือเกิน พากไม่ทันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รอรถไฟไปก่อนนะคะ เพื่อจะข้ามทางรถไฟนะ นี่ค่ะ ถึงไหนคะ อ้าว ทุกคนเห็นป้ายไหมคะ ไม่ทันเลยค่ะ นี่คือสะพานกรุงธนนะคะ เราต้องข้ามสะพานกรุงธนไปนะคะ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆค่ะ แต่พ่อเนี่ยก็ไม่ยอมบอกสักทีว่าจะพาไปไหนนะคะ เอาเลี้ยวเข้าเซเว่น เลี้ยวเข้าห้องน้ำค่ะ พ่อบอกว่าเธอหูรูดไม่ค่อยดี เธอเข้าห้องน้ำเลยนะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยวลงเยี่ยวลาดนะคะ อ้าว ถึงแล้วค่ะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือ สายใต้ใหม่นั่นเองนะคะ เราก็จอดรถเลยค่ะ พอจอดรถเสร็จนะคะ นึกว่าพ่อจะให้เราไปเที่ยวไหน อ้าว ขึ้นกระไดค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ แน่ๆเลย พ่อต้องพาแม่ไปกินข้าวค่ะ ที่ไหนได้นะคะ พ่อพาไปที่ไหนเอ่ย ไม่คุ้นเลย แล้วไม่มีที่กินข้าวด้วยทุกคน ทุกคนมาที่ไหนคะ แทนทะละแลนแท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  แสงที่คุ้นเคย <chuckles> อีกแล้วค่ะเพื่อนๆโต๊ะเยอะขนาดนี้นะคะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ ทุกคนแม่ล้าแม่เดินจนลากขาเลยค่ะสุดท้ายแล้วพ่อก็มาส่องพระนะคะ เอ้ยเอาให้เขาวันหนึ่งค่ะเดี๋ยวแม่จะไปหาที่นั่งแล้วนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วค่ะรอจนหิวหัวจะปวดเพราะตรงนี้แล้วค่ะผู้ชายเยอะเหลือเกินแต่ไม่ถูกสเปคสักคนนะคะนี่ค่ะท้าวเวสสุวรรณนะคะสวยงามอร่ามชาม คุณพ่อคะเมื่อไหร่จะกินข้าวคะเนี่ยหิวข้าวแล้วค่ะ สักพักหนึ่งก็แม่ก็โทรหาลูกนะคะแล้วก็สั่งเซเว่นอีเลฟเว่นให้อีกแล้วค่ะสปอนเซอร์แบบไม่เป็นทางการนะคะทุกคนสั่งไปให้น้องผ่านแอปเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ก็ถามน้องว่าน้องเอ้ย ของครบไหมลูก ลูกก็บอกว่ามาค่ะแม่โอ้มีหลายอย่างนะคะแม่จ๋าเดี๋ยวหนูจะให้ดูนะคะแม่อันนี้ก็มีค่ะอันนั้นก็มีค่ะแม่จ๋าอันนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะแม่อันนี้ใช่ไหมคะแม่สั่งอันนี้ใช่ไหมคะแม่สั่งอันนี้มาเท่าไหร่คะนมก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่อย่างงี้ <chuckles> ทุกคน นมค่ะบิ๊กแบ็กเอยอะไรเอยทุกคนหมดไปทั้งหมด305 บาทนะคะแล้วก็มีส่วนลด40 บาทค่ะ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 เห็นไหมคะ เรามีแอปเซเว่นเพื่ออะไรคะประโยชน์ค่ะเมื่อเราเห็นไหมคะลูกบอกว่านี่ค่ะแม่นะคะหนูแช่ตรงนี้นะคะแม่อันนี้แช่นี้นะคะอันนี้กินได้ไหมคะอันนี้ยำช้างน้อยนะคะอันนี้ของหนูค่ะอันนั้นของน้องค่ะอันนี้ของหนูค่ะอันนี้ของน้องอ๋อโอ้ยโอ้ย ลูกก็เวียนกล้องไปเอาแล้วก็บอกว่าโอ้ยแม่คะหนูกำลังสอนน้องนะคะตอนนี้แม่หนูสอนน้องเรื่องโครโมโซมค่ะแม่เนี่ยดูสิคะดูสิคะหนูเขียนกระดงกระดาษให้น้องค่ะน้องจะจดจำหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้นะคะแต่หนูสอนไปเท่านั้นแหละค่ะเพื่อความสะดวกสบายของคุณแม่นะคะแม่จะได้รู้ว่าน้องเนี่ยอยู่กับหนูแล้วปลอดภัยนะคะแม่เห็นไหมคะน้องยิ้มแย้มแจ่มใสสู้ตายสู้ตายค่ะ <chuckles> แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แม่อยู่กับพ่อไปนะคะแม่กินข้าวหรือยังคะอ๋อแม่ก็บอกว่าอ๋อยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะหิวเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะสู้ตายกันค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ <laughs> ได้กินข้าวสักทีค่ะพ่อมาเลี้ยงข้าวแม่เรียบร้อยนะคะอ้าวพ่อมันยังไม่ไปไหนอีกเหรอคะ <chuckles> ขากลับดูสิคะยังไม่เสร็จเลยค่ะให้รออีกแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยเลยค่ะทำไงดีคะขาลากเขาบอกว่าเธอช่วยถ่ายวิดีโอให้ฉันหน่อยเธอช่วยถ่ายวิดีโอให้แม่ให้พ่อหน่อยนะเดี๋ยวพ่อจะเอาไปทำคลิปลงคลิปนะตอนนี้ถึงนี่แล้วค่ะทุกคนมาดูกันค่ะตรงนี้ผาดเสียวมากเลยค่ะทุกคนดูมันเป็นทางแบบ ใต้สะพานค่ะแล้วก็ สูงประมาณสัก เกือบ2 เมตรได้ทุกคน จากนั้นเราก็เดินเนี่ยค่ะขับ <chuckles> เดินอยู่นั่นโอ๊ยขับรถไปค่ะหวาดเสียวไปเกาะผัวไปแล้วก็กรี๊ดไปนะคะสุดท้ายแล้วก็ปลอดภัยค่ะทุกคน
เป็นการเดินทางที่หฤหรรษ์มากนะคะ แม่ปอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ